สูตรง่ายๆบายพาสเส้นเลือดกัน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาอัมพฤกษ์อัมพาตไขมันอุดตันเส้นเลือด มีปัญหาคอเลสเตอรอลเบาหวาน ไขมันสูง นอนไม่หลับ สูตรนี้เลยค่ะ เริ่มจากใช้กระชาย สามถึงห้า หัวรวมเหง้าด้วยนะ แช่ในน้ำเกลือและน้ำอุ่นแบบที่เห็นในคลิปประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เคล็ดลับในการแช่กระชายกับน้ำอุ่นและเกลือจะช่วยทำให้รสชาติของกระชายทานง่ายไม่หืนสำหรับหลายๆคนไม่ชอบนะ เวลาที่เจอรสชาติของกระชายหืนๆค่ะ หลังจากนั้นก็กรองล้างทำความสะอาดและใส่โถปั่นรวมกับน้ำหนึ่งแก้วปั่นละเอียดแบบนี้ และทำการเติมมะกรูดหรือมะนาวหรือสารที่มีรสเปรี้ยวแบบที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ชอบมะกรูดมีมะกรูดใส่มะกรูดหรือใส่มะนาว ในสูตรนี้ถ้ามีน้ำผึ้งติดบ้านแนะนำใส่โดยประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มสรรพคุณดีๆทางยา สูตรเนี้ยจะช่วยชะล้างไขมันในเส้นเลือดใครที่มีปัญหาเส้นเลือดตีบตันมีปัญหาไขมันสูงๆมีปัญหานอนไม่หลับมีปัญหาน้ำตาลเบาหวานสูงทำกินทุกวันก่อนอาหารเช้าเย็นติดต่อกัน เจ็ดถึงสิบ วันอาการของโรคดีขึ้นทานติดต่อกันได้